ย่อยกจ้ะ ย่อยก ย่อยก ชอบอยู่จ้ะท่านี้ชอบนะคะท่าย่อต่อยมวยก็ชอบจ้ะ รับไปมานะคะเนาะ ทำหนักเบาหนักเบาสลับไปนะคะเนาะท่านี้ ย่อยกมันเชิงจะเหนื่อยไปหน่อยแล้วก็เปลี่ยนมาทำต่อยมวยนะ สลับไปมาจ้ะ นี่นะคะเนาะ สลับไปมาจ้ะ ท่านี้ก็ดีนะคะเนาะ ยกไปข้างหลังดึงยกดึงอย่างเงี้ยนะคะเนาะยกดึงยกดึงก็ได้ทั้งขาได้ทั้งเอวนะคะ เปลี่ยนข้างนะคะเนาะยกดึงจ้ะยกดึงนะคะ ได้ขานะได้เอวนะได้หน้าท้องนะคะ ทำหนักเบาหนักนะคะ สลับกันไปนะคะไม่ทำหนักจนเกินนะคะ ไปจ้ะท่านี้นะคะเนาะ ย่อยก ย่อยกสลับไปมาจ้ะ ได้ทั้งก้นได้ทั้งขาได้ทั้งเอวนะคะ ย่อยกนะคะเนาะแล้วก็มาเบาจ้ะย่อนิดนึงแล้วก็ต่อยมวยนะคะ สลับไปมานะคะ แม่กาวก็ไม่ได้เป็นโค้ชออกกำลังกายไม่ได้เป็นเทรนเนอร์เลยนะคะ เป็นแม่บ้านนะคะ มาชวนเพื่อนๆ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพไปด้วยกันนะคะ หาเพื่อนทำจ้ะ ทีนี้เปลี่ยนท่านะคะดึงนะคะดึง ดึงนะคะ เปลี่ยนข้างจ้ะ ดึง ดึงจ้ะ เบาๆนะคะ สลับไปมานะคะ ไปค่ะ ต่อเลยนะคะ ย่อ ดึงจ้ะ ยกนะคะ ย่อ ยกจ้ะ มาค่ะ ย่อจ้ะ เบาๆจ้ะ ท่านี้เบาแต่ก็ burn อยู่นะคะ burn แขนนะคะ burn เอวนะคะ ทำต่อเนื่องก็มีหอบจ้ะ แม่กาวก็หอบเหมือนกันจ้ะ